ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
เล
เล
อา
โอ้ท่านฮ่องเต้เดี๋ยวขอประคองนิดโอเค และขอเสียงปรบมือให้กับน้องหมวยด้วยนะครับ เป็นล่ามของเราในวันนี้
เป็นล่ามของเรานะคะ
นะครับอ่ะ โอ้ หล่อหล่อฝากบอกได้ไหมว่าหล่อมาก
嗯，他说你真的非常的帅，对，今天真的非常帅。
อุ้ย พบรักแต่หัววันเลยว่ะ โอเคมาวันนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเราให้ guest ของเราแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
好的，让我们的莉亚就简单的自我介绍一下，好吗？
Hello，大家好。
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
My name is Leah. I'm from Malaysia. Yeah, it's happy to come to Thailand. This is the first time I joining the Thailand event.
อ่า
ชื่อลี่ยานะคะก็คือจะเป็นคนจากมาเลเซีย
ครับ
แล้วครั้งนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกที่อยู่ประเทศไทยค่ะที่มาประเทศไทย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงแฟนๆชาวไทยหน่อยแล้ว
แป๊บหนึ่งพี่โอ๊ตขออนุญาต เดี๋ยวมาข้างหน้าได้นะคะ
ขยับไปนิดนึง
ได้ 前面
จะได้แบบได้เห็นหน้าชัดๆเดี๋ยวจะติด
<laughs> ให้ไฟตกหน้าหน่อย
ได้โอเค
โอเคคำถามต่อไปครับ
我害羞。
อ๋อ
มาเรามาเริ่มพูดเรื่องของการคอสเพลย์ของเขาดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
เริ่มคอสเพลย์ได้ยังไงครับแล้วก็คอสเพลย์มานานเท่าไหร่แล้วนะครับ
就是你开始你的角色扮演是因为什么契机？之后多长时间了？对。
哦，因为我小时候我就非常喜欢看动漫、漫画，非常非常喜欢。然后直到我大概开始接触一些 social media 的平台，我就看到就知道了 cosplay 这个东西。Yeah。
ก็คือตั้งแต่เด็กเลยเขาได้มีการ
อ๋อ
ดูในส่วนของโซเชียลมีเดียผ่านมาก็คือเห็นคนอื่นคอสเพลย์
ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยได้มีการเริ่มคอสเพลย์เองอะค่ะใช่
อ่า
ค่ะ
ไปน้องเอมโลก
ได้เลยค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้มาครั้งแรกแล้วประเทศไทย แล้วมีโอกาสได้ร่วมงานที่แบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ บ่อยบ้างไหม
他就是有问到，就是你平常这次的话是来到泰国参加活动，就是是不是有很多的机会能够参加到这种国外平台的活动？
对，因为我之前蛮常出国当嘉宾，所以就这个是其中一个。可是我很期待，因为我很喜欢泰国。
ค่ะเขาบอกว่าเขาได้มีโอกาสร่วมงานที่ต่างประเทศบ่อยมากใช่แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากแล้วเขาที่มาประเทศไทยเพราะเขาชอบเมืองไทยมาก
อ่า เว้ยขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
thank you นะครับอ่ะคำถามต่อมาวันนี้ดีกว่าหลายคนสงสัยนี่ก็สงสัยวันนี้คอสเป็นตัวละครอะไรครับและทำไมถึงแบบเลือกเป็นตัวละครนี้
啊，今天就有问到你，就是说今天咱们这身角色是哪一个角色？之后的话，对，请你介绍一下。
其实今天我的 cosplay 是 OC，就是自创角色，就是他是一个龙族的太子。
อ๋อ อ๋อโอเคเขาบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นoriginal character ของเขา
อ๋อ โอเค
ใช่ที่เขาแต่งขึ้นมาใช่ create ขึ้นมาเองนะคะแล้วก็จะได้เห็นว่าจะเป็นในส่วนของฮ่องเต้ที่เป็นแบบว่ามังกร
เหมือน create ขึ้นมา
อ่า
อ๋อ
character ที่เป็นฮ่องเต้แบบมังกร
เป็นแบบว่าปี
ปีมังกร
มังกรทอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับเท่มากๆเลยอ่ะต่อมาดีกว่าวันนี้ครับคุณเลอาเนี่ยคิดว่าอะไรคือความสนุกหรือว่าความสุขที่สุดของการได้คอสเพลย์
就是也想要问一下，就是说在扮演角色的时候，有什么是让你觉得最开心，就或者是最有趣的事情？
看到帅哥，
<laughs> เขาบอกว่า
看到帅哥美女，然后我就要 cos 一下。
เขาบอกว่าได้มีโอกาสพบเจอนะคะคนที่หล่อคนที่สวยแล้วเขาก็สามารถคอสเองได้ใช่ค่ะ
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
นี่คือความสนุกของเขาความ
ความสุข
ใช่ความสุข
สุข
<laughs> ไม่ใช่แค่ฉันแม้กระทั่งเขา
ใช
ก็คืออย่างนี้อ่ะ
่
โอเคไม่ผิดละอะ
สวยมากๆสวยมากๆใช่ไหม
对，妈妈。
สวยมากๆสวย
อ่ะสวยมากๆ
โอ้
มากๆ
น่ารักโอเคค่ะเดี๋ยวมาคำถามต่อไปอย่างที่บอกนี่คือ original character ถูกไหมคะแล้วเวลาออกแบบตัวละครเองเนี้ยค่ะที่เป็น
ใช่
original character ของคุณเลอาเนี่ยมีวิธีการคิดยังไงบ้างหรือแรงบันดาลใจอะไรประมาณนั้นนะคะ
对，就是你这个自创的角色，你是有什么就是灵感或启发，让你觉得哎想要就是这个角色就有这个角色？
因为今年的生肖是龙年，
嗯
所以我才想到说，想一个龙的角色这样。
อืมใช่ค่ะก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณพี่ได้แจ้งมาว่าเฮ้ยปีนี้มันเป็นปีของมังกรเขาก็เลยอยากจะมี character ในส่วนของที่เป็นตัวมังกรขึ้นมาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นมังกรที่หล่อมาก I love it มังกรหล่อมากๆวันนี้
你刚刚会说สวยมากๆ是漂亮，หล่อมากๆ就是很帅的意思。
หล่อมากๆ
เยี่ยม
对，หล่อ
หล่อมากๆโอเคครับอ่ะทีนี้เชื่อได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคอสเพลเยอร์หน้าใหม่เนี่ยเขาก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆในวงการมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆที่เริ่มจะเป็นคอสเพลเยอร์รุ่นใหม่บ้างครับ
มากๆหล่อมากๆ 就是说，现在也可以看到我们有很多新起之秀，就是说新手的一些就是角色扮演者，你有什么介绍或者建议，对，给到他们新生代，对。
真的，我觉得如果你想要做就去做，不要害怕，不要隐忍，不然，你做了才不会后悔。
对。
เขาบอกว่าคำแนะนำของเขาก็คือทำตามใจของเรา ถ้าเราอยากทำก็คือทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปกลัวอุปสรรคต่างๆ ที่จะเจอนะคะ ก็คือถ้าเราสนใจแล้วก็มุ่งไปทางเดียวเลยนะคะ เราจะได้สำเร็จ
อ่า
ในความเป้าหมายของเรา
ใช่และสักวันหนึ่งน้องๆก็จะได้ขึ้นมาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ
ค่ะ
อ่า
ให้กับคนที่อยากแต่งคอสเพลย์แบบคุณเลอาด้วย
ใช่ค่ะใช่
ใช่แล้วค่ะ
เชิญเลยครับน้องเอม
แล้วคิดว่าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้การแต่งคอสเพลย์แต่ละครั้งอะค่ะออกมาดี
嗯，就是每次就是我们在扮演角色的时候嘛，会有哪一些比较重要的因素，就是让你每次的扮演就是非常的成功，非常的好。
เป็นคำถามเซียนนะฮะ
อึ้งนิดหน่อย
ใช่ค่อนข้างเสียต้องใช้เวลานิดนึง
แม้กระทั่งฮ่องเต้ยังอึ้งนะฮะ
就是尽量做的最接近角色啊，
最接近角色是吗？
可是最重要还是自己开心，那这个是最重要的。
嗯。โอเคก็คือให้คอสเพย์ก็คือขายเหมือนที่สุดกับตัวละครที่เราจะคอสเพย์นะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็คือมีความสุขที่สุดกับตัวละครนั้นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อืม ครับอ่ะ ยังไงวันนี้ได้มีโอกาสมา CosCos Suki และก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งที่10ด้วยเนาะวันนี้เป็นไงบ้างครับพอมาในงานเนี่ยรู้สึกยังไงกับบรรยากาศในวันนี้บ้าง
今天来到这个活动的话，有一些什么感觉感触？就是觉得，哎，我们这个活动办的怎么样啊？你能不能点评两句
我觉得很棒哎，我觉得办得很棒，然后人见人， <laughs> 然后我发现这里帅哥美女很多
？OK OK。อ๋อ帅哥美女很多。
啊，真的真的，水妈妈和老妈妈。
OK。หล่อมากๆสวยมากๆก็คือวันนี้นะคะเขาบอกว่าบรรยากาศของงานเนี่ยคือดีมากๆเลยแต่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือประเทศไทยเราแอร์หนาวมาก
<laughs> หล่อว่ะสวยมาก ครับ
ที่จีนเนี่ยอาจจะไม่ได้หนาวขนาดนี้ก็คือแอร์ในส่วนของแอร์ใช่
อ๋อ อ๋อ
อ่
เขา
แต่จริงๆได้ข่าวว่าช่วงนี้อากาศที่จีน
า
เย็น
ใช่ไหมเขาติดลบกัน30-40เลยนะ
เย็นมาก ใช่
ถือว่าแบบสุดยอด
ใช่
ได้
มากๆอ่ะสุดท้ายครับน้องเอม
ได้เลยค่ะและสุดท้ายนี้อยากจะให้ guest ของเราเนี่ยได้ฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างค่ะ
最后就还有一个就是说，在这次的活动的机会上面，你想就是给我们的众大粉丝一些什么，就是一些传达一些什么？对，对。
谢谢你们的到来，真的是见到你们我真的很开心，然后也是我的荣幸参加了这次的活动，有机会来泰国的活动，
โอเค
谢谢。
ค่ะก็คือเขาแบบมีความสุขมาก อันดับแรกเลยก็คือเขาชอบประเทศไทยมากอย่างที่เขาพูด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นอาหารต่างๆ เขาก็คือชอบมาก แล้ววันนี้ก็ถือว่าได้เป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้ร่วมงานในงานครั้งนี้ แล้วก็ได้เจอทุกคนไม่ว่าจะเป็น คนสวยๆ คนหล่อๆนะคะ
หล่อๆ
ทุกคนก็คือ ขอบพระคุณมากสำหรับงานนี้นะคะ
ครับก็
ค่ะ
สุดยอดน่ารักมากๆแล้วก็ฝากบอกเขานิดเดียวว่าอยากให้เขายิ้มแบบอยากให้เขายิ้มเยอะๆเพราะเขายิ้มแล้วแบบมีเสน่ห์มาก
อ๋อมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ就主人说你笑的时候真的非常有魅力，就希望你能多笑一下。
啊，
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเลอา
ขอบคุณค่ะ
บูธอยู่ตรงไหนนะ
บูธอยู่ด้านนี้ด้านนี้ไหม
บูธอยู่ด้านนี้นะ
ด้านนี้
โอเค ถ้าใครไปอยากจะไปทักทาย say hi กับคุณเลอาก็ไปเยี่ยมชมได้ที่บูธด้วย
ด้านนี้นะคะ
ด้านบูธอยู่ด้านนี้อ่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคอ่ะมามามาน้องเอ็มเดี๋ยวพี่โอถือให้